ครับสวัสดีครับ วันนี้วันที่ 6 ธันวาคม พ.ศ. 2565 ครับ น้องพลอยจะมารายงานสถานการณ์ข้าวเหรอ <laughs> รายงานด้วยดิมารายงานด้วยนะ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 6 ธันวาคม พ.ศ. 2565 ผมมารายงานราคาข้าวเปลือกหอมมะลิครับผมนาปี 2565/66 15% ผมข้าวตากแห้งนะฮะชนิดสีต้นข้าวได้ 36 ถึง 42 กรัม เอาจังข้าวเปลือกหอมมะลิจังหวัดแรกครับผมจังหวัดสุรินทร์เท่าไหร่ครับผม13บาท30ถึง14บาท10จังหวัดนครราชสีมาครับผมอยู่ที่14บาท20ถึง14บาท80จังหวัดอุบลราชธานีผมอยู่ที่12บาท80ถึง13บาท50จังหวัดบุรีรัมย์อยู่ที่12บาท90ถึง13บาท70ครับผมจังหวัดศรีสะเกษอยู่ที่13บาท ถึง14บาท80ครับ จังหวัดร้อยเอ็ดครับผมร้อยเอ็ดอยู่ที่ ร้อย น้องพลอยร้อยเอ็ดอยู่ที่11บาท50ถึง14บาทครับจังหวัดมหาสารคามนำโด่งครับผม14.40ถึง15บาท20สารคามนำโด่งครับ จังหวัดยโสธรครับผมจังหวัดยโสธรอยู่ที่13บาทถึง13บาท80ครับจังหวัดชัยภูมิอยู่ที่12บาท40ถึง14บาทครับจังหวัดอำนาจเจริญครับผมอยู่ที่12บาท40ถึง14บาท จังหวัดนครพนมอยู่ที่12บาท80ถึง13บาท50ครับ จังหวัดขอนแก่นอยู่ที่12บาท50ถึง14บาท30ครับ จังหวัดไหนสกลนครอยู่ที่12บาท50ถึง13บาท70จังหวัดกาฬสินธุ์อยู่ที่13บาท90ถึง14บาท50 <laughs> น้องพลอยจะมารายงานสถานการณ์ข้าวด้วยเหรอถึงไหนแล้วลูกถึงไหนละ ฮะถึงไหนกาฬสินธุ์เหรอ <laughs> โอ้อย่าเพิ่งมากวนอย่าเพิ่งมากวนพ่อก่อนพ่อรายงานก่อน กาฬสินธุ์ อยู่ที่13บาท90ถึง14บาท50จังหวัดอุดรธานีอยู่ที่12บาท50ถึง13บาท50จังหวัดหนองบัวลำพูอยู่ที่13บาท30ถึง13บาท90จังหวัดหนองคายเท่าไหร่ลูกหนองคาย อยู่ที่12บาทถึง13บาทครับจังหวัดมุกดาหารอยู่ที่10บาท50ถึง13บาท50จังหวัดพ่วงด้วย ทางเหนือเนาะ2จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายเชียงใหม่เท่าไหร่พ่องพลอย เชียงใหม่ก็อยู่ที่14บาทถึง14บาท50เชียงรายล่ะคะ เชียงรายก็ปลูกข้าวหอมมะลินะเชียงรายนี่เท่าไหร่เนาะนี่ <laughs> น้องพลอยรอแป๊บนึงครับผมเชียงรายก็ยังไม่มา เชียงรายอยู่ที่12บาท70ถึง14บาทครับ น้องพลอยมาน้องพลอยมาเอาครับเปลือกหอมมะลินะครับผมที่ปลูกทางภาคเหนือตอนล่างแล้วก็ภาคกลางครับผม ปี 2565/66 ครับผมชนิดสีต้นข้าวได้ 36 ถึง 42 กรัมครับผม สวยๆครับสวยๆเอาจังหวัดแรกครับจังหวัดนครสวรรค์อยู่ที่12บาท80ถึง13บาท20จังหวัดสระแก้วอยู่ที่11บาท50ถึง12บาท50ครับจังหวัดพิษณุโลกก็อยู่ที่13บาทถึง14บาทครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ก็อยู่ที่12บาท50ถึง13บาท จังหวัดลพบุรีอยู่ที่12บาท20ถึง13บาท70ครับจังหวัดฉะเชิงเทราอยู่ที่12บาท20ถึง13บาท50จังหวัดลำปาง12บาท20ถึง13บาท50จังหวัดพิจิตรก็มีข้าวหอมมะลินะครับพิจิตรก็อยู่ที่12บาท80ถึง13บาท80จังหวัดอุตรดิตถ์ครับผมอุตรดิตถ์12บาท90ถึง13บาทครับจังหวัดนครนายกอยู่ที่12บาท จังหวัดแพร่ผมแพร่เนาะอยู่ที่12บาท50ถึง12บาท50ครับผมอันนี้ข้าวเปลือก ทางภาคเหนือเนาะภาคเหนือตอนล่างกับภาคกลางครับผมปี 2565/66ข้าวตากแห้ง 5% นะครับผม ไหนต่อดีพลอยเอาอะไรดี ข้าวเปลือกเจ้าดีกว่าเนาะข้าวเปลือกเจ้านาปีปี 2565/66 ครับผม นาปีครับผมจังหวัดนครสวรรค์ข้าวเปลือกเจ้านครสวรรค์ก็อยู่ที่9บาท20ถึง9บาท40จังหวัดพิจิตรก็อยู่ที่9บาท10ถึง9บาท40จังหวัดกำแพงเพชรอยู่ที่9บาทถึง9บาท20จังหวัดพิษณุโลกก็อยู่ที่9บาท30ถึง เท่าไหร่อะพลอย พอตาไม่ดีพลอย9บาท30เอา จะมารายงานด้วยเอาจังหวัดสุโขทัยครับผมสุโขทัยอยู่9บาทถึง9บาท20จังหวัดสุพรรณบุรี9บาท20ถึง9บาท30จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่ที่9บาทถึง9บาท20จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอยู่ที่9บาท50ถึง9บาท60ค่ะนครศรีอยุธยาเนาะ9บาท50ถึง9บาท60จังหวัดชัยนาทก็อยู่9บาท30ถึง9บาท50ครับผมจังหวัดอุทัยธานีอยู่ที่9บาทถึง9บาท40จังหวัดฉะเชิงเทราก็อยู่ที่9บาท40ถึง9บาท50ครับผมจังหวัดไหนอุตรดิตถ์เหรออุตรดิตถ์ก็9บาท40ถึง9บาท50จังหวัดลพบุรี9บาท10ถึง9บาท30ครับจังหวัดนครนายกอยู่ที่9บาท60ถึง9บาท60ครับผมจังหวัดปทุมธานีอยู่9บาท20ถึง9บาท50จังหวัดนครปฐมอยู่ที่9บาท30ถึง9บาท60จังหวัดอ่างทอง9บาท20ถึง9บาท40ครับผมจังหวัดราชบุรีอยู่ที่9บาท30ถึง9บาท40จังหวัดสิงห์บุรี9บาท9บาท30ครับจังหวัดสระแก้วอยู่ที่13บาท9บาท30ต่อกิโลครับผม9บาท30ต่อกิโลนะจังหวัดสระแก้วอันนี้เป็นข้าวเปลือกเจ้านะปี 2565/66 ครับพลอย ข้าวเปลือกปทุมธานีนาปีปี 2565/66 ครับผมชนิดสีต้นข้าวได้ 36 ถึง 42 กรัมครับผมจังหวัดไหนแรกจังหวัดลพบุรีนะน้องพลอยเนาะจังหวัดลพบุรี9บาท90ถึง10บาท30จังหวัดสุพรรณอยู่ที่10บาท40ถึง10บาท60จังหวัดชัยนาทเนาะชัยนาทก็อยู่10บาท จังหวัดอ่างทองอ่างทองก็อยู่ที่9บาท70ถึง10บาทจังหวัดสิงห์บุรีสิงห์บุรีก็อยู่9บาท90ถึง10บาท20จังหวัดราชบุรีราชบุรีอยู่ที่10บาท30ถึง10บาท40จังหวัดปทุมธานีอยู่ที่10บาท60ถึง10บาท70จังหวัดนครนายกอยู่ที่10บาท10บาท40ต่อกิโลครับอันนี้เป็นข้าวเปลือกเจ้าปทุมธานีนาปี ปี 2565/66 ครับผม ข้าวอะไรต่อน้องพลอยข้าวเปลือกเหนียวเม็ดยาวเนาะข้าวเปลือกเหนียวเม็ดยาวกลางวันเราก็ไปดูมาแล้วน้องพลอยเนาะ ที่ลุงก็กำลังเกี่ยวอยู่เอาจังหวัดแรกผม ข้าวเปลือกเหนียวเม็ดยาวนาปีปี 2565/66 ขอนแก่นขอนแก่น ขอนแก่นอยู่ที่10บาท50ถึง11บาท80จังหวัดอุดรอุดรธานี10บาท80ถึง11บาท80จังหวัดสกลนครอยู่ที่10บาท50ถึง11บาท40จังหวัดมหาสารคามอยู่ที่11บาท20ถึง12บาท50นำโด่งครับผมสารคาม จังหวัดไหนอะพลอยจังหวัดนครพนมนครพนมเท่าไหร่ครับ นครพนม10บาท50ถึง10บาท80จังหวัดกาฬสินธุ์กาฬสินธุ์อยู่ที่10บาท30ถึง10บาท60จังหวัดอุบลราชธานีอยู่ที่8บาท60ถึง11บาท จังหวัดร้อยเอ็ดอยู่ที่9บาทถึง9บาท50จังหวัดชัยภูมิอยู่ที่11บาท50ถึง12บาท จังหวัดหนองบัวลำพูอยู่ที่11บาท30ถึง11บาท30จังหวัดหนองคายอยู่ที่10บาท80ถึง11บาท จังหวัดมุกดาหารอยู่ที่8บาท50ถึง11บาทครับผมจังหวัดลำพูนอยู่ที่9บาท90ถึง10บาท30ต่อกิโลนะครับผมอันนี้เป็นข้าวเหนียว เม็ดยาวนาปีปี 2565/66 ครับเปลือกเหนียวเม็ดคละครับผมนาปีปี 2565/66 มีจังหวัดไหนบ้างครับผมจังหวัดอุดรก็มีเนาะ อุดรเม็ดคละด้วย9บาท60ถึง11บาท30จังหวัดนครพนมอยู่ที่9บาท50ถึง10บาทต่อกิโลจังหวัดหนองคายอยู่ที่10บาทต่อกิโลครับผม จังหวัดลำปางลำปางก็มีเม็ดข้าวเหนียวเนาะ10บาท50บาท ถึง10บาท70จังหวัดอำนาจเจริญครับผมอยู่ที่7บาท50ถึง9บาท จังหวัดมุกดาหารอยู่ที่7บาทถึง9บาทเหมือนกันครับผม จังหวัดน่านน่านอยู่ที่9บาทถึง10บาทจังหวัดแพร่10บาทถึง10บาทครับจังหวัดเพชรบูรณ์10บาทถึง11บาทถึง11บาท50ครับจังหวัดเพชรบูรณ์นะ11บาทถึง11บาท50จังหวัดเชียงรายอยู่ที่8บาท80ถึง9บาท60ต่อกิโลครับผมจังหวัดเชียงรายเนาะ 8 บาท 80 ถึง 9 บาท 60 ต่อกิโลข้าวเปลือกเหนียวเม็ดยาว ข้าวเปลือกเหนียวเม็ดคละผมนาปีปี 2565/66 ครับผม จ้าจ้าน้องพลอยพ่อรายงานข้าวอยู่